สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดแม่กลองนะคะ หรือตลาดร่มหุบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีแม่กลอง เดี๋ยวเราจะนี่น้องปาล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิธีกรอีกคนนึงขอแนะนำตัวนะคะ
สวัสดี
หนิงค่ะ
ปาล์มค่ะ
ข้างหลังด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟแม่กลอง ส่วนทางซ้ายออกไปตรงนี้เราเดินออกมาจากทางวัดเพชรสมุทรนะคะ ก็คือหาง่ายๆ มาจอดรถหน้าวัดเพชรสมุทรแล้วก็เดินมาตรงนี้ตามมองหาถามหารางรถไฟปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่า ตลาดร่มหุบตรงที่มีรถไฟผ่านเนี่ยอยู่ตรงไหน ลองมองเข้าไปข้างในนะคะ แผงขายผักผลไม้ข้างๆระหว่างทางรถไฟ แล้วผู้คนก็เดินจับจ่ายใช้สอยตามปกติ เหมือนเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ แล้วหนิงกับปาล์มจะเดินออกมาจากทางนี้ค่ะ
ป้านี่ใครขายเหรอคะ มัน จะเห็นได้ว่าสองข้างทางเนี้ยก็จะเป็นทางรถไฟจริงๆเลย ขายอะไรบ้างคะ มีกุ้งมีปู
มีกุ้งมีกบ
4-5 เดือนตรงนี้ขายดีไหม
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปเรื่อยๆตอนคนอื่นก็ชื่อ
ฝึกไปเรื่อยๆอะคะ
ให้ดูของเราเก็บอะไรเงี้ยเขาสนุกอ่ะ เขาสนุกดีอ่ะ
หนูยังไม่เห็นเลยเนี่ยหนูยังว่ามันน่าจะสนุกมาก
สนุกสิเพราะเราเหนื่อยไง
เนาะ <laughs>
<laughs> เราเหนื่อยไงเขาสนุกอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ปลาทูนี่นะหน้าตามไม่ใช่ปลาทู
ปลาหัวอ่อน
ก็คือเป็นปลาหัวอ่อนเลยเอามาแบะแล้วก็เลาะก้างแล้วมาทำหวาน อืม
10 บาทจ้า เข่งละ25อันนี้10 บาท อันนี้20
แล้วยังไงอร่อยอ่ะ
อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ
อร่อยเหมือนกันเลยพี่คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อดาว
พี่ดานะคะพี่ดาขายมานานหรือยังเอ่ยขายปลาทูที่นี่มานานยังคะ ขายมา10 ปีแล้ว เลือกยังไงดีอะคะช่วยสอนหนูหน่อย
เลือกหนังเขียวๆ
หนังเขียวๆใช่ไหมคะ ด้วยแล้วแหละ
เนี่ยกินอร่อยชิมได้
ว้ายกินอย่างนี้เลยเหรอคะ
กินได้แล้วสุกแล้วทานได้เลย ไม่เค็มไม่เค็ม
ตกใจเขาแบะให้ชิม งั้นขออนุญาตชิมนะคะ
กินได้
อันนี้คือนึ่งมาแล้วเนาะ
นึ่งแล้วทานได้เลย
อร่อย อร่อย
ปลาของพี่มันเด็ดกว่าร้านอื่นตรงไหนพี่ว่า
ก็มันมาใหม่กว่านึ่งเวลาปลามาก็นึ่งเลยมันจะสวยกว่าสดกว่า เนื้อมันก็จะอร่อยกว่า
แล้วพอดีเมื่อกี้หนูแอบเห็นป้ายอยู่ข้างบนด้วยว่าปลาทูนึ่งแม่กลองปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคไม่ใช้กระดาษพิมพ์ห่อบรรจุอาหารที่นี่ใช้ใบตองนะคะ
ทุกทีจะมีใบตองปิดแล้วก็จะมีกระดาษใช้บางคนก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์
ค่ะ
อ๋อกระดาษหนังสือพิมพ์น่ากลัวมากตายแล้ว
ตอนนี้เขาก็เลยมาเปลี่ยนให้เป็นกระดาษนี้
อื
อ๋อ
ม
เพราะว่าใบตองมันจะแผ่นเล็กห่อไม่มิด เขาจะมีใบตองมีกระดาษแล้วก็รองใบตองแล้วก็ห่อปลาแล้วก็รองใบตองอีกชั้นหนึ่งเขาก็เลยมาเปลี่ยนใช้กระดาษอย่างนี้ แต่บางคนไม่ใช้เพราะว่ามันแพง
อ่า
โลนึงก็50 บาท
โลนึง50 บาท
เพราะวันหนึ่งใช้เยอะ
อย่างนี้ อย่างนี้ทุกงานก็จะมีป้ายนี้หมดเลยป่ะ
ก็ถ้าใครมาตรวจแล้วมีเขาก็จะใช้นี่ใครใช้เขาก็ให้มีให้ป้ายไว้
อ๋อก็มีการดูแลพอสมควร
ใส่ใจผู้บริโภคเนาะ
ใช่ บ้าน อยู่ตรงหลังโรงเรียนเทคนิคค่ะ
ก็คือเช้ามาตี 4พี่ก็มา
มา9 โมง
ออกมา 9 โมง
9 โมงอ๋อ
มานั่งตรงนี้9 โมงเช้า
ถึงกี่โมง
ถึงเย็นๆ6 โมงเย็นค่ะ
เมื่อก่อนก่อนหน้าเนี้ยก็คือคุณแม่ขายเหรอคะ
ค่ะแม่
แล้วก็นี่ก็คือมาเป็นรุ่น
ใช่
ของพี่ดาเนาะ
แต่เวลาตอนนึ่งก็กงก็นึ่งให้ค่ะใช่
แล้วก่อน อ๋อกงก็นึ่งให้ แล้วถ้าเกิดว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยแบบ คิดว่าเรายังจะขายอยู่ตรงนี้ไหมคะ เราก็ขายอยู่เหมือนเดิมหรือว่าให้ลูกขายอะไรอย่างนี้ไหม
ก็คงจะอย่างนั้น
ก็คงจะขายต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
บ้านอยู่ตรงไหนขายปลาทูที่ตลาดร่มหุบนะคะ เพราะว่าจากที่เราได้สัมภาษณ์คร่าวๆมาสักระยะหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าร้านเนี้ยจะเป็นร้านที่ คนซื้อเยอะมาก
ใช่คนแม่กลองซื้อด้วย
ใช่คนแม่กลองก็ซื้อคนที่มาจากกรุงเทพก็ซื้อ ย้ายเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ติดแอร์อยู่ในตึก ขายบนห้างขึ้นห้างอย่างเงี้ยค่ะพี่รู้สึกว่า มันเป็นยังไงมันจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตเราในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงไหม
ก็ ไม่รู้
ชอบที่จะอยู่อย่างนี้มากกว่าหรือว่า
อยู่อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้มันสะดวกกว่าอยู่อย่างนั้น
อื
เหมือนเราขายของเราอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ม
ใช่
เนาะ
อืม
ฝ่าจะไปเริ่มใหม่ก็ ต้องมานั่งเริ่มใหม่ อย่างนี้ค่ะประจำก็จะมาจะรู้
เนาะใช่ไหมคะเพราะว่าเหมือนที่นี่ก็เรียกลูกค้าได้เองโดยตัวตนเอง คุณลุงนั่งรอใครอยู่คะ
นั่งเล่นอยู่ ไม่ได้รอใคร
รอคะบ้าน
รอแฟนขายของอยู่
อ๋อบ้านอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ อยู่บ้านโป่ง
อืม อยู่บ้านโป่งแล้วมาที่นี่ทุกวันปะคะ
มาแล้วแต่ของ แล้วแต่ของมีไม่มี มาขายปกติมาขายข้าวโพด วันนี้ไม่มีข้าวโพดก็เลยมาขายสับปะรด
อ๋อ แล้วแผงข้างหน้านี่ของคุณลุงปะคะ
ไม่ใช่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
แล้วเจ้าของเป็นใครอะ
เจ้าของนี่เขากลับไปแล้ว ขายผักเช้าๆเขาจะขายพริกขายอะไร
ค่ะ อืม คุณลุงมาเกือบทุกวันไหมคะที่เนี่ย
ไม่เกือบทุกวัน
แต่ว่ามานาน
ถ้ามีของก็มาทุกวัน ถ้าไม่มีก็ไม่มา
เป็นระยะเวลานานแค่ไหนแล้วคะ
10 กว่าปีแล้ว
เหรอคะคุณลุงคิดเท่าที่คุณลุงมองเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย คุณลุงคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย รูปแบบการใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วแม่ค้าพ่อค้าอย่างเราอะต้องย้ายขึ้นไปขายของบนตึก ในห้างที่มีแอร์คุณลุงรู้สึกว่า มันดีกว่าหรือว่าอย่างเงี้ยดีแล้ว
อย่างนี้ดีแล้ว ไปตรงนู้นก็แบบลูกค้าเขาอยู่ตรงนี้ประจำแล้ว
อืม อืม
ขายมา10 กว่าปีแล้ว แต่ก่อนขายอยู่ข้างนอก
ค่ะ
ทีนี้ย้ายเข้ามาขายข้างใน
อืม
ขายพอได้ แต่ลูกค้าเก่าก็เคยมาเจอเรื่อย
อืมลูกค้าเก่านี่หมายความว่าลูกค้าจากกรุงเทพก็มาลูกค้าที่นี่
ๆไม่ใช่กรุงเทพ ใช่
แล้วก็คนที่นี่
คนที่นี่
อย่างตลาดแบบเนี้ยตลาดร่มหุบริมรางรถไฟอย่างเงี้ยค่ะที่เนี่ยให้อะไรกับคุณลุงบ้าง
ให้ความสุข ให้ความรู้จักกันทั่วหมด แม่ค้ารู้จักกันทั่วหมด รู้จักกันทั่วรางอ่ะ
อืม อ
แล้วสืนุกสนานเล่นเฮฮาเล่นกันไป
ม
พอคนไม่มีคนซื้อก็มาพูดเล่นพูดอะไรกันเนี่ย
อืม
มันเป็นกันเองอ่ะเป็นกันเอง
ได้ใกล้ชิดกันเป็นกันเองเหมือนครอบครัวเนาะ
ใช่
อืม
คือมันสนุกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ข้างนอกเราอยู่โดดเดี่ยวไง เรามาในนี้เรามีเพื่อนเยอะ
อืม อืม อืมโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
อืม <laughs>
วันนี้เนี่ยเรามาตลาดร่มหุบก็จริงนะคะแต่ว่า เราอยากให้มาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ไม่ว่าร่มมันจะหุบหรือไม่หุบวันหนึ่งของที่เนี่ย ร่มหุบประมาณ8ครั้ง นะคะ เราได้เห็นบรรยากาศรอบๆได้เห็นบรรยากาศคนเดินไปเดินมาหรือว่าอาหารที่เขามาวางขาย แล้วเนี่ยแล้วก็ได้เห็นมุมมองของคนที่อยู่ที่นี่ทำมาหากินที่นี่เราเป็นมุมมองของคนที่มาท่องเที่ยวเราก็อาจจะมองว่าอุ๊ยสนุกสนาน มีของขายเยอะแยะเลยแปลกหูแปลกตามีชาวต่างชาติมาเที่ยวบ้านเราเพราะว่าคาดหวังว่าอยากเห็นร่มหุบพอรถไฟมาตลาดอยู่ได้ยังไงบนรางรถ มาจากที่ไหนคะ
มาจาก กรุงเทพ
อ๋อ
แต่ว่าไปทำบุญที่แถบราชบุรี
ราชบุรีมาไปถวายเทียนเมื่อวานนี้
แต่เมื่อวาน
อ๋อ
ตอนนี้ขากลับก็เลยแวะมาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลม
อ๋อ
จ้ะ
ก็คือเที่ยววันหยุดแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
มาบ่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยบ่อยเนาะ
ก็คือแล้วแต่บางจังหวัด
ก็มีเทศกาลแล้วก็
ถ้าเป็นเทศกาลและวันหยุด
มาการจ้ะ
หลากหลายไง หลากหลายทุกอย่างมันก็ง่ายๆ
อ
เรียืบๆดีเขาไม่เคยเจอแบบนี้
ม
พอมาเจอแบบนี้แล้วเขามันตื่นเต้นทุกอย่างเขา เจอป๊อปเขาจะซื้อกินเลยไม่มีการเก็บ ไม่มีการหิ้ว ของเรานี่ต้องหิ้วกลับบ้าน
ใช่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 
ธรรมเนียมมันไม่เหมือนกัน ตรงนี้มันแหล่งรวมไงเพราะว่าหลวงพ่อบ้านแหลม
ใช
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
คนก็มาซื้อคนก็มาขายก็ขายได้ทั้งวัน
อืม
แต่ช่วงเช้าอ่ะคนกรุงเทพจะมากินมาจับจ่าย
ค่ะใช่
แล้วพอ
อืม
มาดูตลาด
บ่ายถึงเย็นเนี่ย
ค่ะ
คนที่นี่เขาจะ ใช้วิถีของเขาตามปกติ
อืม ใช่
ตอนนี้เขาจะอาจจะว่าไปซื้อของที่จำเป็น
อ่าใช่ค่ะ
ไอ้ของที่จำเป็นที่ใช้ประจำวันเขาอาจจะซื้อที่ เขาจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากนะคะค่ะ
โชคดีโชคดีเดินทางโชคดีครับ
อันนี้ถ่ายรูปภาพนิ่ง ค่ะ หมดวันของวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติชยันตี 2,600 ปีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่บริเวณวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ
เพชร
ก็วันนี้เราได้เรียนรู้ได้เห็นอะไรหลายอย่างกับวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย
วิถีชีวิต
เนาะว่าเขาอยู่กันยังไงและเขามีความรู้สึกยังไง ก็ฝากถึงคนรุ่นใหม่ๆนะคะที่กำลังมองหาที่เที่ยวในบ้านเราที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีมนต์เสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจในวิถีไทยๆสำหรับวันนี้เราสองคนหนิงแล้วก็น้องปาล์มขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนติดตามชมคลิปนี้
เราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ